คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ Endscreen หรือใส่วิดีโอท้ายคลิปในคลิปวิดีโอ YouTube ซึ่งเป็นฟังก์ชันช่วยเพิ่มผู้ติดตามสำหรับเพื่อนๆที่ทำ YouTube ขั้นตอนการใส่ Endscreen ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเข้าไปที่ช่อง YouTube คลิกไปที่รูปโปรไฟล์ของช่อง เลือกเมนู YouTube Studio คลิกเมนูเนื้อหา จากนั้นให้เราเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการใส่ Endscreen หรือวิดีโอท้ายคลิป ยกตัวอย่างเช่นผมจะเลือกเป็นวิดีโอนี้ ให้เราคลิกไอคอนดินสอตรงวิดีโอที่เราต้องการใส่ Endscreen ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆมาดูทางด้านขวามือ ให้เราสกรอลงมา มาดูที่เมนู Endscreen คลิกไปที่ไอคอนดินสอ จากนั้นคลิกองค์ประกอบของ Endscreen จะมีตัวอย่างให้เราเลือกหรือจะเลือกเองก็ได้ โดยคลิกไปที่คำว่าองค์ประกอบ เลือกองค์ประกอบที่เราต้องการ ตามตัวอย่างผมจะเลือกเป็นสองวิดีโอและหนึ่งติดตาม เมื่อเลือกเสร็จแล้วให้เราจัดแต่งหน้าขององค์ประกอบ จัดเรียงตำแหน่งตามที่เราต้องการ เมื่อเราจัดวางตำแหน่งตามที่เราต้องการได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปให้เราเลือกวิดีโอที่เราต้องการใส่ใน Endscreen คลิกไปที่วิดีโอที่ต้องการ แล้วเลือกวิดีโอมาใส่ให้ครบทั้งสองช่อง ขั้นตอนถัดไปให้เพื่อนๆดูตรงแถบการตั้งค่าด้านล่าง โดยปกติแล้วตัว Endscreen จะมีความยาว ยี่สิบ วินาที ถ้าเราไม่อยากให้ตัว Endscreen ไปซ้อนทับกับคลิปวิดีโอ แนะนำเวลาตัดต่อวิดีโอให้เราเพิ่มพื้นที่ว่างสำหรับ Endscreen ซึ่งจะมีความยาว ยี่สิบ วินาที แต่ถ้าเราต้องการปรับระยะเวลาการแสดงของตัว Endscreen ให้เราคลิกไปที่แถบองค์ประกอบที่เราต้องการ แล้วเลื่อนตัวเคอร์เซอร์ให้เป็นลูกศรตามคลิป แล้วปรับระยะเวลาที่ต้องการให้ Endscreen แสดง เราจะให้องค์ประกอบไหนแสดงก่อนหลัง เราก็เลื่อนปรับได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ เมื่อปรับแต่งเสร็จแล้วเราสามารถที่จะกด Preview เพื่อดูการแสดงของตัว Endscreen ก่อนได้ ถ้ายังไม่พอใจเราก็สามารถที่จะปรับแต่งใหม่ได้ เมื่อเราปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการแล้ว อย่าลืมกดบันทึกตรงเมนูบันทึกที่อยู่มุมขวาบน เสร็จเรียบร้อยกับวิธีการใส่ Endscreen หรือวิดีโอท้ายคลิปในช่อง YouTube ของเรา หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ